響き合う願いが今目覚めてく。譲れない。
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับ BosSfuNEdition นะครับโอ้ไม่อันนี้เราตั้งตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้รู้แค่ว่าตอนนี้ผมจะมาพูดถึงด่าน Toy Freeze นะฮะ ก็คือด่าน Toy Freeze อันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเหมือน สระว่ายน้ำของพวกเหล่าซอมบี้นะฮะ โห แต่ละคน มีแต่แลทั้งคูปองทั้งอะไรพวกนี้ ผมไม่มีอะไรเลย มีแค่เสื้อโกธิก กับหน้าโทรเฟสที่แสนตะกวนนะฮะ เอาละครับผมเป็นซอมบี้นะฮะ ตอนนี้เราก็จะฆ่าคนที่ชื่อโอ๊กนะฮะ โอซ่า123ฮะ แล้วเขาก็ตายแล้วฮะ อย่างไวเลยฮะ ผมรีบจัดเขาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เราก็จะมาคิวคนต่อไปนะฮะ คนต่อไปมันคือใครแต่เราโดนสอยไปแล้วฮะ ส่วน เรื่องที่ผมจะเอาเสียงเถื่อนอย่างที่กิโลโลเขาบอกนะฮะ ผมเดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะฮะว่าตอนนี้ไม่มีลมเสียงเถื่อนนะฮะ เสียงเถื่อนแล้วมันจะทำให้ผมดูแอบเบลฮะ เอ้ยคนละเรื่องละ ตอนนี้เราคิวน้องคิวคิวนะครับ ผมก็มอบกรให้น้องคิวคิวไปแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมไม่อยากพูดครับว่ากรคิวมันร้องไงบ้างผมลืมไปแล้ว <laughs> คลิปนี้ทำมาเพื่อไม่ให้นี่ล้างนะฮะ ส่วนเรื่องที่มีคนขอร้องมาว่าให้ผมแฉตัวเอง ผมไม่อยากแฉนะฮะ ผมเป็นเด็กเรียนนะฮะ เด็กเรียนไม่ใช่เด็กเรียนนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเกมนะฮะ ไม่ได้อ่านหนังสือเลย แต่ก็สอบได้เกรด 3.6 3.6 ขึ้นตลอดเลยนะฮะ แอบอวดคะแนนตัวเองไปอีกด้วยนะครับ บราวนี่ตายแล้ว บราวนี่คือโอนะฮะ น้องชายหรือน้องสาว <laughs> น้องชายฮะ ของโอซ่า123นะฮะ อันนี้ก็เหลือแต่ตาเหน่งนะฮะ ตาเหน่งเอเนกิโลโล โอ้เขารอมันน้ำได้ด้วยฮะ เทพมากเลยอะ เทพมาก ก็ ไม่มีอะไรมาก มันแหลกครับ อีกอย่างตอนนี้ผมจะมาเต้นกำนันโชว์นะฮะ กำนันสไตล์ฮะ กำนันสไตล์ โอ้โห อุ๊อุ๊ด้วย ครับ ท่านี้ที่แสนจะเรทนะฮะ บนลิฟต์ ส่วนใหญ่ก็ จะมีของคูปองกันนะครับ แต่ผมไม่มี โอ้ย โอ้ เล่นอย่างเทพเลย อย่างเทพเลย แต่ผมสงสัยเนี่ยข้อนึงคือ ซอมบี้ทำไมชอบว่ายน้ำก็จังเบย จุงเบยนะฮะ เห็นตกน้ำกันบ่อย จุงเบย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรฮะ ทำไมพวกนี้เขาชอบโดดตกน้ำ เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะฮะ สงสัยหน้าร้อน คลายเครียดโดยการว่ายน้ำ หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ผมก็มันถึงรอบสุดท้ายแล้วฮะ แล้วเราก็จะไม่ energy กันแล้วผมก็ได้ไปครับ ส่วนเรื่องสัดส่วนของกิโลโลผมจะไม่พูดแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะรบกวน อะไรของเขาฮะ ส่วนตอนนี้ผมก็จะมาแกล้งพวกซอมบี้ต่อนะฮะ อ้าว เอ้ย อย่าคิวหนู อย่าคิวหนู ไปแล้วไป โอ้โห โดนลุมซะขนาดนี้ มีแรงบุก อ้าว ตกน้ำไปซะแล้ว ซอมบี้ชอบว่ายน้ำนะครับ เพราะหน้าร้อนมันทำให้ซอมบี้คลายเครียดนะฮะ ก็เลยว่ายน้ำ ส่วนตอนนี้เราก็จะมาคิวตาเหน่งนะฮะ แล้วตาเหน่งก็ตกน้ำไปแล้วฮะ ส่วนตอนนี้เราจะมาคิวอันอันนะฮะ อันอันตายแล้วฮะ อ้าว ตายไวจัง จึงเบย ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ